เปิดเรื่องมาตอนที่ 5 นะครับ ร้านเมดคาเฟ่ตอนนี้ก็คนเยอะมากเลย พนักงานเสิร์ฟอย่างคิคุก็รับออเดอร์แทบไม่ทัน ซึ่งสาวทั้ง 5 คนก็จะทำงานเป็นกะละครับ หรืองานพาร์ทไทม์นั่นเองพระเอกก็คิดว่าน่าจะมี 3 คนในกะนี้ ลูกค้าเยอะแบบนี้คงเป็นผลจากการโปรโมทในงานเทศกาลดอกซากุระ ระหว่างที่พระเอกกำลังคุยกับคิคุอยู่นั้นรีโฮก็เข้ามาพอดีจะมาช่วยงานละครับคิคุก็ถามไปว่าไม่ไปมหาลัยเหรอรีโฮก็ตอบกลับไปว่าคิดว่าคงงานยุ่งเลยรีบกลับมาน่ะรีโฮก็เข้ามาแบ่งเบาภาระคิคุไปได้อย่างดีละครับคอยรับออเดอร์และคอยเสิร์ฟให้ตัดภาพไประหว่างกินข้าวเย็นอยู่นั้นพระเอกก็รู้สึกเหนื่อยมากเลยคงเพราะว่าไม่เคยทำงานพิเศษมาก่อน งานในร้านเมดคาเฟ่วันนี้ก็ยุ่งมากเลยอาคาเนะก็ได้บอกไปว่าไม่จำเป็นต้องพยายามหนักไปก็ได้นะ ซึ่งคนที่อาคาเนะพูดถึงน่ะไม่ใช่พระเอกหรอกคือริโฮนั่นเอง ตัดภาพไปหลังจากที่ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้วพระเอกก็ลุกมาเข้าห้องน้ำละเห็นแสงไฟจากห้องริโฮก็ได้เข้าไปหา เข้าไปถามว่าทำอะไรอยู่น่ะป่านนี้ยังไม่นอนริโฮก็พูดแซวว่าอยากเห็นฉันในชุดนอนหรือจ๊ะ เข้ามาห้องผู้หญิงกลางดึกแบบนี้นี่คิดดีไม่ได้เลยพระเอกก็พูดเลยว่าใช่แล้วล่ะอยากเห็นน่ะ พูดประชดไปนะครับมันประชดริโฮก็ได้บอกว่ากำลังอัพรูปลงโซเชียลอยู่นะโปรโมทให้มากกว่านี้จะได้มีลูกค้าเยอะมากขึ้นไงล่ะแล้วเธอยังคิดที่จะทำใบปลิวเพิ่มอีกด้วยพระเอกก็สนับสนุนล่ะแต่ก็ถามไปว่าทำไมต้องพยายามขนาดนั้นด้วยล่ะนี่น่ะมันเป็นงานพาร์ทไทม์นะริโฮก็บอกว่าฉันน่ะถูกช่วยไว้จากร้านนี้นะทั้งหมดก็เพราะคุณย่าที่ทำให้ฉันเป็นฉันในตอนนี้ได้เพราะงั้นเลยอยากปกป้องร้านนี้เอาไว้ แต่พระเอกก็พูดแย้งไปว่าฉันน่ะให้เธอทำงานน้อยกว่าที่จ้างไม่ได้หรอกแต่การทำงานมากกว่าที่จ้างน่ะมันก็แย่เหมือนกันทำแบบปกติก็พอแล้วนะริโฮก็ดันเข้าใจผิดว่าเธอนั้นทำให้เดือดร้อนเหรอเหมือนว่าเธอจะมีแผลใจบางอย่างในอดีตริโฮก็โวยวายใส่พระเอกอะไรกันจะบอกว่ามีแค่ฉันเท่านั้นที่ทำเพื่อเงินเหรอ พระเอกก็พูดปลอบโยนริโฮบอกว่าเป็นห่วงเธอและอยากให้ทำในสิ่งที่เธออยากทำก็พอแล้วริโฮก็นึกถึงคุณย่าที่รับเธอเข้ามาในขณะที่เธอนั้นไม่รู้ว่าจะไปไหนและคอยปลอบโยนเธอริโฮก็ร้องไห้ออกมาพระเอกก็สงสัยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอารมณ์แปรปรวนเหรอริโฮก็แก้ตัวไปว่าฉันเป็นโรคตาแห้งนะ พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วก็เข้าไปลูบหัวริโฮจนริโฮนี่เคลิ้มไปเลยแต่ริโฮก็ได้สติละปัดมือพระเอกออกบอกไปว่าอย่ามาทำเหมือนฉันเป็นเด็กสิฉันแก่กว่าตั้ง2 ปีนะ พระเอกก็เลยบอกเธอให้รีบนอนได้แล้วและเดินจากไปพระเอกจากไปแล้วริโฮก็ได้แต่กอดหมอนนึกถึงโชคชะตาที่เคยได้จากใบเสี่ยงดวงแล้วก็คิดว่ามันดีแล้วใช่ไหมให้ฉันพึ่งพาฮายาโตะแบบนี้ ตัดภาพไปขณะกินข้าวเช้าอยู่ทุกคนก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการรักษากระแสลูกค้าที่กำลังดีอยู่ยังไงดีแต่เหมือนว่าอาคาเนะนั้นจะรีบกินมากละกินเสร็จก่อนใครเลยเพราะว่าเธอนั้นมีเรื่องสำคัญต้องทำอยู่พระเอกก็สงสัยว่าวันหยุดน่ะมีอะไรให้ทำเหรอก็คืออาคาเนะนั้นมีงานคอนเสิร์ตเหมือนว่าจะเล่นกีตาร์กับร้องเพลงไปด้วย ทั้งห้าสาวก็อยากไปดูล่ะ แต่อาคาเนะนั้นไม่บอกเลยว่าเล่นที่ไหน หรือชื่อวงอะไรเลย ตอนนี้อาคาเนะก็ไม่อยู่แล้วดิโฮก็ได้พูดกับทุกคนไปว่าความจริงแล้วอาคาเนะจังน่ะอาจจะทำงานเหม็นคาวอยู่ก็ได้ ทุกคนก็คิดภาพชวนเสียวละแต่อามิจังนั้นคิดถึงปลาหมึกน่าอร่อย คืองานเหม็นคาวก็อาจจะไปขายปลาหมึกย่างก็ได้นะครับ ตัดภาพไปแล้วครับเพราะเตาปิ้งย่างของร้านน่ะอาการไม่ค่อยดีพระเอกก็เลยต้องไปซื้อใหม่ โดยเอาตัวที่ถูกที่สุด เพราะว่าไม่ค่อยมีเงิน ซื้อของเสร็จแล้วพระเอกก็เดินเล่นสักหน่อย อุตส่าห์ได้เข้ามาในเมืองทั้งที ระหว่างที่เดินเล่นอยู่นั้นก็ได้ยินสองสาวคุยกันว่าจะไปงานคอนเสิร์ตของอาคาเนะอาคาเนะนี่เท่มากเลยนะ เพลงก็เยี่ยม เล่นกีตาร์ก็สุดยอดตัดไปที่งานคอนเสิร์ตแล้วครับอาคาเนะก็เป็นนักร้องของวงเลยทีเดียว แถมเล่นกีตาร์ไปด้วย ทั้งวงรวมอาคาเนะแล้วก็มีอยู่ 3 คน เป็นผู้หญิงทั้งหมด เพลงที่อาคาเนะเล่นนี่ใครอยากฟังก็ไปดูเต็มเอาเองนะครับ กลัวผิดลิขสิทธิ์ ไอ้พระเอกก็มาดูด้วยละครับ คือคงแอบตามสองสาวนั้นมา เพราะสงสัยว่าจะเป็นคนที่ชื่ออาคาเนะคนเดียวกันหรือเปล่า ตัดภาพไปหลังจากคอนเสิร์ตเลิกแล้ว อาคาเนะก็ลาเพื่อนทั้งสองคน แม้ว่าเพื่อนจะชวนไปกินข้าวละ แต่เธอก็บอกว่าสัญญากับครอบครัวไว้แล้ว ว่าจะกลับไปกินข้าวเย็นที่บ้าน อาคาเนะก็จะเดินกลับบ้าน แต่พระเอกก็แอบรอเธออยู่ ก็ทักไปว่า ฉันขอไปซื้อของทำข้าวเย็นด้วยนะ อาคาเนะก็หันมองตามเสียงล่ะ ก็เจอพระเอก แล้วก็เขินอายมากเลยทำไมนายมาอยู่นี่ พระเอกก็บอกไปว่าแค่มาซื้อเตาปิ้งขนมปังนะแล้วนานๆทีได้เข้าเมือง ก็ได้แวะมาดูคอนเสิร์ตวงแอนดี้ที่ไม่เคยรู้จักสักหน่อย แต่ไม่นึกว่าจะเป็นวงของเธอเลยนะ พระเอกก็ชวนอาคาเนะกลับบ้านพร้อมกัน ทั้งคู่ก็คุยกันระหว่างทาง พระเอกก็พูดแซวเธอไปว่า เธอเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความคิดที่เร่าร้อนเลยนะ ตอนได้ยินเนื้อเพลงนี้ตกใจเลยล่ะ อาคาเนะนี่อายมากเอามือปิดหน้าเลย ไม่เอาแล้ว อยากตายจัง เธอไม่อยากให้คนที่บ้านมาดูนี่ก็เพราะว่าเธออายนั่นเอง เพราะปกติแล้วอาคาเนะนี่จะเป็นคนนิ่งเงียบละครับ แต่ตอนร้องเพลงนี้ต่างกันสุดขั้วไปเลย ดูเร่าร้อนสุดๆ ตัดภาพไปพระเอกกับอาคาเนะก็นั่งรถไฟกลับบ้านพร้อมกัน พระเอกก็ถามไปว่าไม่บอกยายพวกนั้นเหรอ พวกนั้นเองก็อยากดูคอนเสิร์ตของเธอนะ แต่อาคาเนะก็บอกว่าไม่เอาหรอก มันให้ความรู้สึกเหมือนวันที่พ่อแม่ไปโรงเรียนน่ะ น่าอายจะตาย พระเอกก็ชื่นชมเธอ การมีความฝันน่ะ ดีจะตายนะ จนกว่าเธอจะทำมาหากินด้วยดนตรีได้ ฉันจะพยายามไม่ให้ร้านถูกปิด อาคาเนะก็ตอบกลับไปว่าการตั้งวงดนตรีน่ะ มันก็แค่การละเล่นฆ่าเวลาไม่จริงจังหรอก พระเอกก็ได้ถามไปว่าใช่เหรอ เพลงของคนไม่จริงจังน่ะขับเคลื่อนจิตใจของผู้คนไม่ได้หรอก พระเอกก็พูดพร้อมโชว์แผ่นซีดีอัลบั้มเพลงของวงอาคาเนะอย่างน้อยๆเพลงของเธอนั้นก็ขับเคลื่อนจิตใจของฉันได้นะ พูดอย่างซึ้งเลยล่ะครับกำลังดีๆอยู่พระเอกก็พูดว่าช่วยทำอะไรกับ MC หน่อยสิ MC มันห่วยสุดๆไปเลย ชื่อวงก็ไม่มี Impact เอาซะเลย ควรจะเปลี่ยนชื่อหน่อย เป็นสาวหนวดเฟิร์มเอาจะดีกว่าไหม อากาเนะก็สวนกลับชื่อแบบนั้นน่ะ ไม่เอาหรอก ตัดภาพไป1สัปดาห์ต่อมา อากาศก็เลิกหนาวแล้ว สาวๆทั้ง5คนก็คุยกันในวันหยุด ส่วนพระเอกนั้นไปซื้อของ ซื้อที่กองกาแฟกับของที่จำเป็นต่างๆ สาวๆก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราอยู่ร่วมกับพระเอกมา1เดือนครึ่งแล้วสินะ อาคาเนะก็มีเรื่องมาปรึกษา บอกว่าวงดนตรีของเธอนั้น เพื่อนๆเธอกำลังกลุ้มใจเรื่องเปลี่ยนชื่อวงน่ะ คิดว่าไง ทุกคนก็สงสัยว่าเปลี่ยนชื่อวงเป็นอะไร อาคาเนะก็ได้บอกให้สาวหนวดเฟิร์ม คือทุกคนก็ไม่รู้จะตอบยังไงดีอาคาเนะก็ได้บอกว่าช่วยบอกทีว่าชื่อเดิมนั้นมันดีอยู่แล้วแล้วจะเอามาพูดทำไมวะเนี่ย สาวหนวดเฟิร์มคือชื่อที่พระเอกตั้งให้ละ ริโฮก็ได้ชวนคุยเรื่องใหม่ แต่หมอนั่นบอกว่าจะปิดร้านถ้าไม่ได้ผลลัพธ์ภายใน1ปี ถ้าอยากให้เปิดร้านต่อไปจะต้องทำยังไงดีนะ แต่โอกากับคิคุก็คิดต่างออกไป ยังไงก็อยู่ที่บ้านนี้ตลอดไปไม่ได้ ถึงตอนนั้นก็หางานพาร์ทไทม์ใหม่กันดีกว่าไหม และที่ทำให้ทุกคนคิดหนักมากก็คือคิคุบอกว่าหรือพระเอกนั้นจะแต่งงานมีภรรยาล่ะ และปัญหาก็คือพระเอกจะแต่งงานกับใคร โอกาน่ะไม่เอาคนแบบพระเอกอยู่แล้ว เธอมั่นใจ ริโฮก็บอกว่าฉันก็ด้วย หมอนั่นน่ะเรื่องเคารพผู้อาวุโสกว่าน่ะจะไม่ได้เลย คิโคก็ยังไม่คิดเรื่องแต่งงานเลย แต่อามิจังก็บอกว่าฉันน่ะชอบฮายันจินะ บางครั้งก็มักจะมาเล่นด้วยกัน แถมยังแบ่งกับข้าวให้ด้วย จนริโฮกับโอกาคิดว่าพระเอกมองเห็นอามิจังนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าล่ะเนี่ย ริโฮก็บอกว่าหมอนั่นน่ะคงแต่งงานกับใครไม่ได้หรอกมั้ง เห็นแบบนั้นอาคาเนะก็เลยบอกว่าส่วนฉันน่ะไม่มีปัญหาหรอกนะ เล่นเอาสาวอีก4คนน่ะอึ้งไปหมดเลย เอาจริงดิ แต่แล้วอาคาเนะก็พูดว่าว่าไปนั่น เธอล้อเล่น ริโฮกับโอกานี่รีบถามไปเลย ว่าไปนั่นอะไรล่ะ เธอเป็นคนชอบพูดล้อเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ รีบถามจี้อาคาเนะไปเลย แต่ระหว่างนั้นอามิจังก็คึกเกินเบอร์ ตะโกนบอกว่าฉันน่ะสักวันหนึ่งนั้นจะปกป้องเมืองนี้ไปพร้อมกับฮายันจิด้วยนะ ลุกขึ้นวิ่งรอบห้องไปเลย วิ่งไปทั่วละครับ ระหว่างนั้นพระเอกก็กลับมาแล้ว เปิดประตูเข้ามา ก็โดนอามิจังนั้นพุ่งชนเข้าเต็มๆหงายหลังไปเลย คือพระเอกก็โมโห เล่นอะไรของมึงวะเนี่ย อามิจังก็พยายามออดอ้อนนะไม่ให้พระเอกโกรธ แต่ก็ไม่รอดละครับ โดนพระเอกวิ่งไล่จับเพื่อลงโทษ แต่ใครจะอยู่ให้จับละครับ วิ่งกันรอบบ้านไปเลย จบสปอยตอนที่5 วุ่นวายชิบหาย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับตอนนี้ก็เหมือนว่าทุกอย่างราบรื่นดีละครับ แต่อาคาเนะนั้นเหมือนจะมีมุมน่ารักน่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นนักร้องนำพร้อมดีดกีตาร์ไปด้วย สไตล์สาวเท่ไปเลย ผมก็ชอบตัวละครนี้นะครับ ถ้าสุดท้ายลงเอยกับพระเอกนี้ก็น่าจะดี คือก็ไม่ขัดข้องละครับ ดูไปเหมือนอาคาเนะนั้นจะถูกใจพระเอกเหมือนกันดิเขาก็ดูน่ารักเหมือนกันนะ ดูจริงจังทุ่มเทดี คิคุก็ชอบยั่วยวนพระเอกตลอด โอกาสจังนี้ก็สาวซึนเดเระหรือเปล่า อามิจังก็บ้าพลังดี ดีไปหมดแล้วครับ อยากให้พระเอกแต่งงานครบ5คนไปเลยดีไหม จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีการปิดร้าน ช่วงตอนที่5นี่ก็คุยกันเรื่องแปลกๆนะครับ เรื่องแต่งงานพอดี เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็รอลุ้นกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วครับเลอ